เดียว เอาฉาก พม่าน รักนะจ๊ะ อะไรนะพม่าน ฮะ บ้า ไม่อ่ะอายเขา ก็ได้ ทีเดียวนะ เอ้ยจะกระจีอ่ะ อะไรอ่ะ โถบันได ไม่ต้องน้อยใจนะลูก แม่รักทุกคน มีทั้งฉากมีทั้งผ้าม่านมีทั้งบันไดมีเวที แต่ไม่มีนักแสดงนี่หว่า ไม่มีนักแสดงมันก็ต้องไม่มีคนดูสิ ไม่มีคนดู ก็ไม่มีเงินนะสิ ไม่แล้วชีวิตของเจสสิก้าจะอยู่ได้ยังไง ไม่ สวรรค์กลั่นแกล้งเจสสิก้าตลอดเลย
เออพี่เจสสิก้าคะ พี่เจสสิก้าคะ
พี่เจสสิก้าคะ ผี ผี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 แค่นี้ผีอันนี้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวาชัยออกไปออกไปข้ารู้ข้าเห็นออกไปออกไปออกเฮ้ยมันไม่ออกไปเฮ้ยออกไปออกไปออกไปเฮ้ย
พี่เจสสิก้าคะ แก่แล้วช่วยตั้งสตินิดนึงได้ไหมคะ อันนี้กับพี่ตี้ยังไม่ตายอะค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
เป็นไปได้สิคะ เพราะว่ามันเป็นแค่แผนหลอกจับที่เรากับคุณสารวัตรวางแผนหลอกจับอีโอลิเวอร์แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะ โรงละครแห่งนี้ ก็ยังมีนักแสดงพี่เจสสิก้าอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะอาฮะ
แต่ว่า เธอสองคนลืมอะไรไปหรือเปล่า โรงละครนี้มันตกเป็นของฉันเพราะฉะนั้นฉันมีอำนาจที่สุด
อ่ะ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  ไม่ทราบว่าพี่เจสสิก้าเนี่ย เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ โรงละครแห่งนี้ เราทั้งสองคนน่ะเป็นถึงดาวเด่นเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีคนดูมาดูโรงละครนี้ และถ้าไม่มีคนดูมาดูโรงละครนี้ พี่ก็ไม่มีเงิน พี่ต่างหากที่ต้องง้อพวกเราค่ะ อาฮะ
นี่นี่เธอสองคนหือเหรอ
หืม
แกกล้าหือกับฉันใช่ไหม
หือจ้า
เธอหือฉันไหว้ล่ะ อยู่กับฉันเถอะนะ ไม่งั้นฉันต้องไม่มีเงินแน่เลยอ่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าป้า
โอ้ ไม่ต้องถึงกับไหว้หรอกค่ะพี่
เปลี่ยนชุดตลอดเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะป้าหัวงอกเชียว <laughs> เออ น้อง
ป้า
เออนี่แต่สัญญานะ ว่าห้ามหนีไปโรงละครอื่นน่ะ
นี่ไปหรอกค่ะเพราะว่าที่นี่ดาวเด่นไปที่อื่นก็คงไม่เด่น
ถูกค่ะ
เฮ้ย แต่เราทำยังไงดีล่ะ
นี่โกยแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย
อืม อ่ะ นี่ฉันก็ได้แค่นี้แหละอ้าวเธอก็ไม่เหมือนกันนะ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โรงละครแห่งนี้ จะไม่มีคนช่วยอีกต่อไป
คือว่า คุณนักสืบคะ ไหนๆคุณนักสืบก็ซ้อมเต้นมาตั้งนานเนี่ย มาเต้นกับพี่หน่อยไหมคะ แหวโอยู
สเก่า
พี่ครับพี่ครับพอนะครับ ผมว่าสภาพนี้ผมว่าพี่เต้นคนเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงพวกผม
แต่ว่าจริงๆพี่แบบ บริซ่ามากเลยนะคะ
คุณนักสืบคะ
ขา
ไม่ทราบว่า คุณนักสืบพอจะว่างมาทิ้งทวนกับพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ไปดิรออะไรอะ ยังไงอะครับ
ก็
คือ ผมเต้นไม่ค่อยเก่งด้วยอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสอนให้ ตัวต่อตัวเลยค่ะ
จ้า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  เดี๋ยวสอนให้ตัวต่อตัว ฉันจะบอกให้ก็ได้มาว่านักสืบสองคนน่ะเขาไม่เต้นหรอกจ้ะ
เต้น
เอ้า อะไรอ่ะ ทีฉันทำไมไม่เต้นด้วยอ่ะ ฉันน่ะสะบึมอารมณ์จะตายอ่ะโหยทีสองคนเนี้ยทำไมต้องเต้นด้วยอ่ะ เอาเลย เต้นก็เต้นไปเลย ฉันไม่แคร์หรอกรปภ ว่างไหมคะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ เจสสิก้ารออยู่นะคะว้า
อันนี้ว่าเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีไหมคะ
ยังไงครับ
ท่าแรกก็ กี่เจ็ดห้าหกเจ็ด แปดค่ะ
แป๊บเดียวนะน้อง ปังปัง พี่แค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว ไปกันเถอะ
แล้วเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะคะ
ร้อยถามนี่แหละครับ